ลูกไปสุดหรู
ห้าบาทไม่เอา
ไม่นะ
นะครับกินหลายรับหลายสับครับสั่งเลยเรียกหน่อยถามหน่อยได้นะครับครับเสร็จแล้ว
ผมอยู่ที่ตลาดบ้านหนองใหญ่จังหวัด Khon Kaen ครับ Now I'm here at Nong Yai Night Market.
เอามาย่างอีกย่างแจกลูกค้ากินมันลูกค้ามาซื้อ
นี่น่ากินไก่คั่ว ได้เป้าหมายยังว่าจะซื้ออะไร ฉันดูดูแล้วก็ยังยังไม่โดนเหมือนกันเป็นตลาดหน้าบ้านผมเองครับ จะให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะฮะ อันนี้น้ำพริกอะไรครับ เดี๋ยวใส่แมงดาไหม
แมงดาไม่มีค่ะ
อ๋อ แล้วอันนี้น้ำพริกอะไรพี่ แจ่ว อันนี้
ปลาดิบปลาสุก
อ๋อปลาดิบปลาสุกขายยังไงครับ อันนี้ล่ะ อ๋อ เอาอันนี้ถุงหนึ่งแล้วก็อันนี้ถุงหนึ่ง แต่ไม่มีแมงดาเนาะโอเคเอาผักด้วยแจ่วบองไม่เอาเนาะอันนี้นะอันนี้แจ่วบองแล้วนั้นล่ะทำอะไรอยู่ครับ
ซุปมะเขือ
ซุปมะเขืออ๋อจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอืม
ด้วยยายเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวนะตักเบิ่งก่อน
เอาไหม
ไหนคะ
นี่อย่างจ้านี่
กินเห็ดเหรอลูก
จ่ายตังค์ยัง
นี่อย่างจ้า
อันนี้หนูกินเป็นไหม
ให้ยาย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ให้ยาย โอ้ยยายจะกินได้เหรอ
เดี๋ยวนะตักเลือกเองใจเย็นๆตัวนี้นี่อย่างจ้า
อันนี้บอกมี่ค่ะ
มันที่เป็นลาบปลาดุกบ่มีบ่
ลาบบ่มีค่ะมีแต่ซุปกับแจ่วค่ะ
ขอบคุณนะครับ